ถ้าคืนหนึ่งคุณได้ยินเสียงเคาะประตูทั้งที่ไม่มีใครอยู่หน้าห้อง อย่าเปิด ถ้าไฟในห้องกระพริบเองตอนตีสาม อย่าหันไปมองกระจก และถ้าคุณอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ห้องหมายเลข 413 นี่คือเรื่องที่คุณไม่ควรฟัง แต่คุณจะหยุดฟังไม่ได้ อพาร์ตเมนต์หลังนี้ตั้งอยู่ในซอยแคบๆเงียบผิดปกติแม้จะอยู่ไม่ไกลจากถนนใหญ่ แต่กลับไม่มีใครอยากเดินผ่านในเวลากลางคืนอาคารสูง 5 ชั้นทาสีเหลืองซีดลิฟต์เสียมานานหลายปี และบันไดก็ส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่มีคนก้าวขึ้นไป ผมย้ายมาอยู่ที่นี่เพราะค่าเช่าถูกกว่าที่อื่นเกือบครึ่งเจ้าของบอกแค่ว่า ห้องว่างนานหน่อย แต่ไม่มีปัญหาอะไร เขาหลบสายตาตอนพูดประโยคนั้น แต่ผมไม่สนใจเพราะตอนนั้นผมแค่อยากมีที่ซุกหัวนอน คืนแรกผ่านไปอย่างปกติ คืนที่สองผมเริ่มได้ยินเสียงเหมือนมีใครลากของหนักๆอยู่เหนือเพดาน ทั้งที่ห้องผมอยู่ชั้นบนสุด คืนที่สามตอนตีสามตรงผมสะดุ้งตื่นเพราะเสียงเคาะประตู เคาะช้าๆ3 ครั้ง ผมลุกไปเปิด แต่หน้าประตูว่างเปล่าทางเดินมืดไฟกระพริบ และมีแค่ความเย็นแปลกๆที่ไหลเข้ามาในห้อง เช้าวันต่อมา ผมถามป้าข้างห้อง เธอหน้าซีดทันทีที่ผมพูดถึงเสียงเคาะ ป้ากระซิบเบาๆว่า ห้อง 413 น่ะ เขาไม่เคาะประตูคนอื่นแล้วนี่นา ผมหัวเราะกลบเกลื่อนคิดว่าเป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก จนคืนที่สี่ผมเห็นรอยมือเปื้อนน้ำปรากฏบนกระจกห้อง ทั้งที่ผมอยู่คนเดียว รอยมือนั้นเล็กผอมนิ้วบิดงอเหมือนคนที่กระดูกหัก และมันค่อยๆลากลงมาเหมือนมีใครยืนอยู่หลังผม สะท้อนอยู่ในกระจก ผมไม่กล้าหันหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก เสียงกระซิบดังขึ้นชิดหู ช่วยฉันด้วย ผมวิ่งออกจากห้องทั้งที่ยังใส่เสื้อผ้านอน ลงบันไดมืดๆจนสะดุดล้ม และนั่นคือครั้งแรกที่ผมได้ยินเรื่องจริงจากยามเฝ้าอาคาร 10 ปีก่อน มีผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่ในห้อง 413 เธออยู่คนเดียว และในคืนฝนตกหนัก เธอเสียชีวิตในห้องนั้น ตำรวจบอกว่าเป็นอุบัติเหตุ แต่คนในอาคารรู้ว่า ไม่มีใครได้ยินเสียงเธอขอความช่วยเหลือ ทั้งที่เธอเคาะประตู เคาะทั้งคืน หลังจากคืนนั้น ทุกคนที่ย้ายเข้าไปอยู่ห้อง 413 จะได้ยินเสียงเดียวกัน ตอนตีสาม เสียงเคาะ3 ครั้ง ผมคิดว่าผมรอดแล้ว เพราะผมย้ายออกในวันถัดมา แต่คืนสุดท้ายก่อนออกจากอพาร์ตเมนต์ ตอนผมกำลังเก็บของ ประตูห้องก็เคาะขึ้นอีกครั้ง และคราวนี้ เสียงนั้นดังมาจากด้านในห้อง ผมหันกลับไปช้าๆ ทั้งที่สมองสั่งให้วิ่ง แต่ขากลับแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เสียงเคาะดังขึ้นอีก ช้า หนัก เหมือนเล็บกระแทกไม้จากด้านหลังประตูห้องน้ำ ผมกลืนน้ำลายฝืนเดินไปใกล้ ทุกก้าวเหมือนเดินฝ่าลมเย็นจัด ลูกบิดประตูห้องน้ำค่อยๆหมุนเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ประตูเปิดออกช้าๆ กลิ่นอับชื้นกลิ่นสนิมและกลิ่นเหมือนน้ำขังเก่าๆลอยออกมา ไฟในห้องน้ำกระพริบ และในกระจก ผมเห็นเธอ ผู้หญิงผมยาวเปียกแนบหน้า ดวงตาขาวซีด ปากยิ้มทั้งที่มีรอยเลือดแห้งติดอยู่ที่มุมปาก มือของเธอ คือมือเดียวกับที่ผมเห็นบนกระจก นิ้วบิดงอผิดรูป เธอยืนอยู่หลังผม แต่ผมไม่รู้สึกถึงลมหายใจ ไม่รู้สึกถึงความอุ่น มีแค่ความเย็นที่แทรกเข้ากระดูก คุณได้ยินฉันแล้ว เสียงนั้นไม่ได้ดังออกมาจากปาก แต่มันดังอยู่ในหัวผม ผมทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ผมอยากขอโทษทั้งที่ไม่รู้ว่าต้องขอโทษเรื่องอะไร ภาพในหัวผมเปลี่ยนไป ผมเห็นคืนฝนตก เห็นเธอล้มอยู่ในห้องน้ำ ประตูล็อกจากด้านนอก โทรศัพท์ตกอยู่ไกลเกินเอื้อม เธอเคาะ เคาะจนเล็บแตก เคาะจนไม่มีแรง แต่ไม่มีใครเปิด ช่วยฉันด้วย เสียงเดิม คำเดิม ที่ผมเคยได้ยิน ไฟดับลงทันที ความมืดกลืนทุกอย่าง และผมรู้สึกถึงมือเย็นเฉียบแตะที่ไหล่ ผมตะโกนสุดเสียง แล้วทุกอย่างก็เงียบ เช้าวันต่อมา ผมตื่นขึ้นมานอนอยู่หน้าตึก ยามปลุกผมด้วยสีหน้าตื่นตระหนก เขาบอกว่าผมหมดสติอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ตี 4ผมไม่กลับไปที่ห้อง 413 อีกเลย ผมย้ายออกในวันนั้น ไม่หันกลับไปมองอาคารอีกแม้แต่ครั้งเดียว แต่หลายเดือนต่อมา ตอนผมย้ายเข้าอพาร์ตเมนต์ใหม่ คืนแรก ตอนตี 3ตรง มีเสียงเคาะประตู ช้าๆ3 ครั้ง และเมื่อผมมองลงไปที่พื้นหน้าห้อง ผมเห็น รอยน้ำหยดเป็นทาง ลากมาจากทางเดิน หยุดอยู่ตรงหน้าประตูของผม หัวใจผมแทบหยุดเต้น หยาดน้ำพวกนั้นไม่ใช่น้ำฝน มันข้นเหนียวและมีกลิ่นอับเหมือนน้ำขังในห้องปิดตายมานาน ผมถอยหลังช้าๆ หลังชนผนัง สายตายังจ้องที่ประตูไม่กระพริบ เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ดังชิดหูราวกับเธอยืนอยู่ฝั่งเดียวกับผม ฉันยังอยู่ เสียงกระซิบแผ่วแต่ชัดเจน ไม่ใช่จากหลังประตู แต่มาจากข้างหลัง ผมหันขวับทันที และเห็นเงาสะท้อนในกระจกตู้รองเท้า ผู้หญิงผมเปียกยืนอยู่ในห้องผม เท้าเปลือยเปียกน้ำ หยดน้ำไหลเป็นทางทุกย่างก้าว เธอไม่มองผม แต่จ้องไปที่ประตู เหมือนรอให้ใครบางคนเปิด ฉันเคาะมานานแล้ว ไม่มีใครได้ยิน ผมร้องไห้ ยกมือปิดหู ตะโกนบอกให้เธอไป แต่เธอแค่ส่ายหัวช้าๆ ภาพในหัวผมปะทุขึ้นอีกครั้ง ผมเห็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์เก่า เห็นเงินซองหนึ่ง เห็นประตูห้อง 413 ถูกล็อกจากด้านนอก และเสียงเคาะที่ถูกเพิกเฉย เธอไม่ได้ต้องการหลอก เธอไม่ได้ต้องการฆ่า เธอต้องการให้ใครสักคนได้ยิน ไฟในห้องกระพริบแรง กระจกแตกดังเพลง เงาของเธอค่อยๆซ้อนทับกับเงาของผม ความเย็นแล่นขึ้นตามสันหลัง บอกเขา อย่าให้เงียบอีก ทันใดนั้นทุกอย่างหยุดนิ่ง เสียงหาย ไฟติดปกติ ห้องกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมนั่งทรุดอยู่นาน จนเช้า และตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดจะทำ ผมไปแจ้งความ เล่าเรื่องทั้งหมด ชื่ออพาร์ตเมนต์ ห้อง 413 คืนฝนตก ประตูที่ล็อกจากด้านนอก หลายสัปดาห์ต่อมา ข่าวสั้นๆ ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ คดีเก่าถูกเปิดใหม่ เจ้าของอาคารถูกเรียกสอบ คืนนั้น เป็นคืนแรกในรอบหลายปี ที่ไม่มีเสียงเคาะตอนตีสาม แต่บางครั้ง เวลาผมเดินผ่านอาคารเก่าๆ ในซอยเงียบๆ ผมยังรู้สึกถึงสายตาที่มองตาม ไม่โกรธ ไม่เศร้า แค่เฝ้าดู เหมือนกำลังถามว่า คราวนี้ มีคนได้ยินฉันแล้วใช่ไหม ผมคิดว่าเรื่องมันจบลงตรงนั้น ผมคิดว่าเธอไปแล้ว แต่บางคืน ตอนผมนอนหลับไม่สนิท ผมยังได้ยินเสียงน้ำหยด หยด หยด เหมือนมาจากมุมห้องที่มืดที่สุด คืนหนึ่ง โทรศัพท์ผมสั่นขึ้นตอนตีสามตรง ไม่มีชื่อผู้โทร ไม่มีหมายเลข หน้าจอขึ้นแค่คำเดียว ได้ยินไหม ผมวางโทรศัพท์แทบไม่ทัน มือสั่น หัวใจเต้นแรง ทั้งที่ผมอยู่คนเดียวในห้อง ประตูล็อก หน้าต่างปิด แต่เสียงเคาะก็ดังขึ้น เบามาก เหมือนเคาะจากภายในผนัง ผมค่อยๆเอาหูแนบกำแพง และได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วๆ เสียงของผู้หญิง ขาดห่วง เหมือนกำลังจมน้ำ ภาพเก่าๆกลับมาอีกครั้ง ภาพที่ผมไม่เคยเห็น แต่เหมือนเคยอยู่ตรงนั้น ผมเห็นห้อง 413 ไม่ใช่แบบที่ผมเคยอยู่ แต่เป็นคืนแรกที่เธอย้ายเข้า เธอหัวเราะ จัดของ โทรศัพท์หาคนรัก บอกว่าที่นี่เงียบดีนะ แล้วภาพก็ตัด เป็นคืนสุดท้าย ฝนตกหนัก ไฟดับ เสียงประตูถูกล็อก จากด้านนอก ผมรู้แล้วว่า เธอไม่ได้ผูกติดกับสถานที่ เธอผูกติดกับคนที่รับรู้ ตราบใดที่ยังมีคนรู้ความจริง เธอจะยังไม่ไปไหน หลายเดือนผ่านไป คดีถูกสรุปใหม่ ความจริงถูกเปิดเผย ชื่อของเธอถูกพูดออกทีวี ไม่ใช่แค่หญิงนิรนามอีกต่อไป คืนหนึ่ง ผมตื่นขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุ ห้องเงียบ ไม่มีเสียงน้ำ ไม่มีเสียงเคาะ แต่ผมเห็นเงาสะท้อนในกระจก ผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ตรงนั้น คราวนี้เสื้อผ้าแห้ง ดวงตาไม่ขาวซีด เธอยิ้มบางๆ เธอพยักหน้า เหมือนขอบคุณ แล้วเงานั้นก็ค่อยๆจางหายไป เหมือนหมอกยามเช้า ตั้งแต่นั้นมา ผมไม่เคยได้ยินเสียงเคาะตอนตีสามอีกเลย แต่ทุกครั้งที่ผมเดินผ่านอาคารเก่า หรือเห็นป้ายประกาศให้เช่าห้องราคาถูกผิดปกติ ผมจะหยุดมอง และฟัง เพราะผมรู้ดี บางห้อง ไม่ได้ว่าง แค่ยังไม่มีใคร ได้ยิน คืนสุดท้ายที่ผมฝันถึงเธอ ไม่มีความกลัว ไม่มีความเย็น มีแค่ความเงียบที่สงบอย่างประหลาด ผมยืนอยู่หน้าประตูห้อง 413 ประตูเปิดอยู่ แสงอ่อนๆส่องออกมาจากข้างใน ไม่มีรอยน้ำ ไม่มีเสียงเคาะ ไม่มีความมืด เธอยืนอยู่ตรงกลางห้อง มองมาที่ผม ไม่พูดอะไร แค่ยิ้ม ผมรู้ทันทีว่า นี่คือการลาครั้งสุดท้าย เมื่อผมตื่นขึ้นมา ข่าวในโทรศัพท์รายงานว่า อพาร์ตเมนต์หลังนั้นถูกรื้อถอน เพื่อสร้างอาคารใหม่ ห้อง 413 หายไปจากผังตึกอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันนั้น ผมไม่เคยฝันถึงเธออีกเลย ไม่เคยได้ยินเสียงเคาะ ไม่เคยเห็นรอยน้ำ แต่ผมได้เรียนรู้บางอย่าง ที่ไม่มีใครสอน ว่าเสียงที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เสียงของผี แต่คือเสียงของคนที่ร้องขอความช่วยเหลือ แล้วไม่มีใครยอมฟัง และถ้าคืนหนึ่ง คุณได้ยินเสียงเคาะเบาๆตอนตีสาม อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นเรื่องหลอก บางที มันอาจเป็นใครบางคน ที่แค่อยากให้ความจริง ถูกได้ยิน